เหมือนดาราท่านหนึ่ง เปิดค่าตัวเจ๊แมนสุราษฎร์ที่กำลังโด่งดังล่าสุดไลฟ์สดคู่กับตั๊กกรกนก รับทรัพย์จุกๆเหมือนดาราท่านหนึ่ง เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาชื่อของเจ๊แมนสุราษฎร์เจ้าของร้านลูกชิ้นคั่วก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยกำลังโด่งดัง หลังจากที่ไปออกรายการโหนกระแสฟาดคำพูดกับเชฟอ้อยอย่างดูเด็ดเผ็ดมันก่อนที่ต่อมาได้ไลฟ์สดแบรนด์ดังรวมกับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังแม่ตั๊กกรกนก พร้อมทั้งพูดทีเล่นทีจริงติดขำๆว่าไม่ชอบเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งดราม่านี้เจ๊แมนได้เคลียร์กับเจนนี่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเจ๊แมนได้มาไลฟ์สดร่วมกับแม่ตั๊กกรกนกอีกครั้ง ซึ่งในบางช่วงบางตอนทั้งคู่ได้มีการพูดถึงเรื่องค่าตัว โดยแม่ตั๊กได้พูดว่าสำหรับไลฟ์แรกค่าตัวทั้งหมด รวมค่าตั๋วเครื่องบินอยู่ที่ 50,000 บาท ซึ่งตอนนั้นเจ๊แมนก็เป็นคนพูดว่าแล้วแต่แม่ตั๊กเลยจะให้เท่าไหร่ก็ได้แต่ผมอยากได้แค่โทรศัพท์เครื่องใหม่แค่เครื่องเดียว จากนั้นก็ได้กล่าวต่ออีกว่า ตั๊กขอพูดในไลฟ์เลยแล้วกันจะอัดคลิปก็ได้100,000นี้มันไม่มากสำหรับพี่หรอกแมนก็รู้ แต่ถามว่าพี่ให้ได้ไหมพี่ให้ได้แค่100,000 บาท พร้อมกับยื่นซองเงินให้เจ๊แมน ขณะที่ด้านเจ๊แมนก็ได้รับซองแล้วยกมือไหว้ขอบคุณเมื่อแม่ตั๊กถามว่าจะนับไหม เจ้าตัวก็ยืนยันที่จะไม่นับด้วยท่าทีที่เชื่อใจในความจริงใจของแม่ตั๊ก